ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสอง ช่องถ่ายทอดสดพรหมลิขิตวันนี้ดูพรหมลิขิตย้อนหลัง ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสอง ช่องถ่ายทอดสดพรหมลิขิตวันนี้ดูพรหมลิขิตย้อนหลัง เข้มข้นเข้าไปทุกทีแล้วกับพรหมลิขิต หลังจากที่ออกยาวิสูตรสาคร โป๊ปธนวัฒน์วัฒนพูด ได้พบกับพุทธตาล เบลล่ารานีแคมเปญที่เคยมาเป็นครั้งแรกแต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดใจ พร้อมกันนี้ความรักของพุทธตาลและพ่อฤทธิ์โป๊ปธนวัฒน์วัฒนพูด ก็เริ่มก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจนมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าตอนต่อไปพุทธตาลก็ยังโดนจ้องเล่นงานอยู่ว่าแล้วก็ไป ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสอง เลยจ้า สำหรับเรื่องย่อพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสอง ประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกสิบหก พ่อฤทธิ์ โป๊ปธนวัฒน์วัฒนพูด ตาดำคล้ำจากการไม่ได้นอนเพราะมัวแต่คิดเรื่องของพุทธตาล เบลล่ารานีแคมเปญ กระทั่งเช้าวันต่อมาพ่อฤทธิ์ต้องรีบออกจากบ้านเพื่อเข้าเฝ้าขุนหลวงท้ายสระเกรทวรินทร์ปัญหการ ทุกคนสงสัยว่าพ่อฤทธิ์เป็นอะไรแต่อาการแบบนี้จะเป็นอะไรไปเสียไม่ได้นอกจากคนกำลังมีความรักและ คุณหญิงการะเกดเบลล่ารานีแคมเปญก็คิดเช่นนั้น ขณะที่ยายกุยต้งเหน่งรัดเกล้าอามรดิตขอให้แม่กลิ่นน้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนสินเอาข้าวของไปให้พุทธตาลความโกรธแค้นของแม่กลิ่นที่มีอยู่กลับยิ่งทำให้แม่กลิ่น ไม่พอใจที่ยายกุยเห็นคนอื่นดีกว่าหลานจนเกิดทะเลาะกันใหญ่โตยิ่งทะเลาะกันเรื่องพุทธตาล แม่กลิ่นยิ่งโกรธแค้นนางมากยิ่งขึ้นจึงแอบมาด้อมด้อมมองมองที่แปลงผักของพุทธตาล และคิดทำสิ่งไม่ดีบางอย่างต่อมายายกุยได้เจอพุทธตาลจึงคุยกันเรื่องที่ตนเป็นไพร่สังกัดออกยาวิสูตรสาครโป๊ปธนวัฒน์ วัฒนพูดและอยากให้พุทธตาลเป็นไพร่สังกัดออกยาท่านด้วย หากมีปัญหาอะไรอย่างน้อยก็ยังมีคนคุ้มกะลาหัวพุทธตาลคิดคิดดูแล้วก็เหมือนจะโอเค ด้านแม่กลิ่นออกมายืนยันกับยายกุยว่าพุทธตาลก็คือไพร่เหมือนเราไม่ใช่นางฟ้านางสวรรค์ที่ไหน ทำไมยายต้องสนใจมันขนาดนั้นจนมีปากเสียงกันชุดใหญ่อีกครั้ง ขณะที่หลังจากที่ทุกคนกลับไปพุทธตาลรอการมาของพ่อฤทธิ์เพราะนัดกันเรียนดาบไว้ แต่หมื่นจันทร์ภูเบศรปีเตอร์แพนทัดพลวิวิทวัฒน์กลับมาแทนเพราะเป็นคำสั่งขุนหลวงท้ายสระ ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสอง สามารถรับชมได้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม เอช ดี ของทุกๆวันจันทร์วันพุธ มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูสดพรหมลิขิตน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสอง รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสอง รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสอง รับชมถ่ายทอดสด มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูพรหมลิขิตย้อนหลังน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง รับชมละคร พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสอง รับชมละคร พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสาม รับชมละคร พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสี่ รับชมละคร พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดห้า รับชมละคร พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหก รับชมละคร พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเจ็ด รับชมละคร พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดแปด รับชมละคร พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเก้า รับชมละคร พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ รับชมละคร พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง รับชมละคร